สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ่าก็ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับสมาชิกนะ เมื่อวานนี้สมาชิกก็คงจะทราบกันไปแล้วนะครับว่านะหวยออกตัวไหนนะครับ ข้างบนนี้ออกสองเจ็ดสองฮะหามเลยฮะสมาชิกนะ สองหลักร้อยแล้วก็สองหลักหน่วยนะครับหลักสิบก็คือเลขเจ็ดก็ออกสองเจ็ดสองนะเมื่อวานนี้ ใครที่ถูกก็ดีใจด้วยใครไม่ถูกก็ว่ากันใหม่งวดหน้านะครับ สำหรับ เลขล่างก็ออกศูนย์เก้านะเมื่อวานนี้ข้างบนออกสองเจ็ดสอง นะครับเดี๋ยวนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับผมจะนำสูตรนะครับที่เข้ามาลงให้สมาชิกได้รับชมกันสูตรช่องแอททอนนักคำนวณนี้สูตรนะครับงวดที่ผ่านมานะเข้านะแค่ ไม่กี่สูตรเองฮะสูตรสองสูตรเองนะครับสองหนึ่ง สองสาม สามสูตรนะสมาชิกนะเข้าสามสูตรนะครับนอกนั้นก็หลุดนะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะสมาชิกนะงวด ที่จะถึงนี้นะครับผมคงต้องทำสูตรใหม่นะครับเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับมาลงให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเพราะว่าสูตรเก่านี้นะครับ สูตรเก่า นะครับ หลุดเยอะนะสมาชิกนะสูตรเก่าสูตรเมื่อวานเนี่ยหลุดเยอะเลยนะครับก็จะมีเข้าแค่สาม สามสี่สูตรที่ผมไม่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งกันนะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะอ่ะ มาต่อกัน นะมีสูตรไหนเข้ามั่งนะสมาชิกนะมาดูสูตรไหนเข้ามั่ง ครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนเด้อ คำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์โดยตัวของท่านเองถูกผิดผมกราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ อ่ะ มาดูฮะ สูตรไหนที่เข้ากันมั่งนะฮะนี่ฮะสูตรนี้เป็นสูตรเด่นประจำหลักนะฮะเฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะฮะเฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วยบนไม่ใช่หลักสิบนะฮะเดินต่อยาวๆนะครับเป็นสูตรเดิน ผมลงจริงตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดเลยเนี่ยตามวันที่ที่ผมเขียนให้เลยนะฮะ ผมลงจริงตั้งแต่งวดที่ออกประจำอ่าที่ออก งวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะงวดประจำวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกหกอันนี้ก็เข้าจริงตามนี้มาเลยนะครับ ก็จะเข้าหลักหน่วยหลักร้อยหลักหน่วยหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาสูตรได้สองหกแปดนี่ฮะ ผมเน้นไปที่เลขหกฮะมันไม่มาฮะสมาชิกมันมาที่เลขสองนะที่หลักหน่วย นะครับก็สูตรเดินยาวๆเดินดีๆเลยนะครับสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวมาตามต่อกันนะสมาชิกนะสูตรนี้เข้าเข้า อ่ะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะฮะ ชนกันสามสูตรหลักหน่วยล่างนี้ชนกันสามสูตร ทีนี้นะครับมันชนกันที่เลข แปดกับเลขศูนย์ฮะ เผอิญเลขศูนย์นี้มาจริงฮะแต่มันมาที่หลักสิบนะฮะจากหลักหน่วยเป็นหลักสิบอ่ะ ก็ถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรที่สองนี้เดี๋ยวผมจะนะครับแยกไปเขียนเป็นวิ่งล่างก็แล้วกันนะสูตรที่สองนี้นะสมาชิกนะ นะครับ อ่ะแล้วก็สูตรนี้ก็สูตรสิบหน่วยบนก็เดินดีเหมือนกันฮะสูตรสิบหน่วยบนนี้เดินดี นะครับ เป็นสูตรฟันธงส่งท้ายสิบหน่วยบนเป็นสูตรเก่านะฟันธงส่งท้ายตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะฮะงวดประจำที่สองทับห้าทับหกหกลงจริงให้งวดแรกเข้า ลงจริงให้งวดที่สองก็มาที่หลักหน่วย อ่ะงวดที่ผ่านมาลงจริงให้งวดที่สามนะฟันเลขศูนย์กับเลขหนึ่งฮะ นะครับลอดออกมาเลยฮะมาที่เลขสอง <laughs> นะครับโอ้โห สมาชิกนะตัวที่ผมไม่เน้นเนี่ยมันมานะครับก็เลขสองก็มาที่หลักหน่วยนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตร สิบหน่วยบนนะครับสมาชิกนะอ่ะ ก็สูตรนี้ก็เข้า ทีนี้สูตรนี้นะครับมันเป็นสูตรเดินยาวๆเลยนะครับผมใช้จริงมาตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนู่น ใช้จริงมางวดที่ผ่านมาหลุดนะสมาชิกนะถึงจะหลุดเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้เพราะสูตรนี้ผมยังชอบอยู่นะฮะ สำหรับเฉพาะสูตรนี้นะ สูตรอื่นหลุดก็ผมไม่นำมาคำนวณให้นะ <laughs> เดี๋ยวไปหาสูตรใหม่มาทดแทนให้นะครับ อ่ะ สำหรับงวดนี้ อ่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับผมก็จะมาอ่ะเอาสูตรนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะเป็นสูตรเด่นประจำหลักเฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะฮะงวดที่ผ่านมาสูตรได้สองหกแปดนะสูตรได้สองหกแปด มาคำนวณสูตรนี้ สูตรได้สองหกแปดผลออก ผลออกสอง เจ็ด สอง สูตรนี้นะครับดูนะฮะสมาชิกหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะครับร้อยกับหน่วยบนไม่เกี่ยวกับหลักสิบ เข้าเต็มเต็มเลยนะครับสูตรนี้สูตรเก่าแล้วก็เดินยาวๆด้วย งวดนี้เข้าเลขสองนะฮะ นี่ฮะมาที่เลขสอง งวดนี้ไอ้สูตรนี้ผมใช้จริงตั้งแต่งวดประจำวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกหกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดรวดนะสมาชิกนะ นะงวดที่ผ่านมานี้มาทั้งหลักร้อยกับหลักหน่วยบนเลยนะครับมาสองตำแหน่งเลยนะสมาชิกนะ เลขสอง ก็เข้าจริงตามนี้นะฮะสำหรับสูตรที่เข้านะอันนี้ผมพูดถึงสูตรที่เข้านะฮะแต่ชุดสรุปก็สรุปผิดฮะ นะล่างก็ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับมันออกศูนย์ เก้าแล้วก็เข้าแต่วิ่งวิ่งล่างนะงวดนี้ชุดสรุปนะฮะสมาชิกนะ ส่วนข้างบนนี้ไปไม่ถึงฮะมีแต่สอง สี่ สอง ห้า สอง หกฮะไม่มีสอง เจ็ด เจ็ด สอง <laughs> ไปไม่ถึง นะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยอ่ะสำหรับสูตรนี้ก็เข้าจริงตามนี้งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิก อ่านี่ของงวดที่ผ่านมาอ่านี้ของงวดนี้ ครับ อ่ะ มาดูวิธีคิดวิธีทำฮะวิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งครับมาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขหกคงที่นะสมาชิกนะ อ่ะ ก็บวกกันดูฮะ สองบวกหกนะครับลงท้ายเลขแปดนะฮะ แปดบวกหกนะครับลงท้ายเลขสี่นะครับ ใช่ไหมฮะ อ่าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกแปด นะลงท้ายเลขสอง นะครับ สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกศูนย์นี่ก็ได้สอง สองบวกศูนย์นี่ก็ได้สอง สองบวกหนึ่ง แล้วก็ลงท้ายเลขสาม สามบวกหกคงที่ ก็จะลงท้ายเลขเก้าฮะ ตำแหน่งแรกนะเก้า เก้าบวกเพิ่มไปสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สามบวกเพิ่มไปสอง สาม สี่ ห้า <laughs> นับนิ้วเอานะ <laughs> เก้าบวกสี่นะ ก็ลงท้ายเลขสามนะฮะ สามบวกสองนะก็ ลงท้ายเลขห้างวดนี้ได้เลขคี่ฮะงวดที่ผ่านมาได้เลขคู่ที่หลักร้อยกับหลักกากับหลักหน่วยบนนะ งวดนี้ได้เก้าสามห้าอ่ะแคปสูตรไว้ฮะเก้าสามห้างวดนี้จะมาสักตัวไหมเดินดีจริงๆนะฮะสำหรับสูตรนี้เฉพาะหลักร้อยกับหลัก หน่วยบนอ่ะเก้า เก้าสามห้าครับ งวดนี้ได้เก้าสามห้า อ่ารอลุ้นกันฮะ จะมาสักตัวไหมเก้าสามห้าฝากพิจารณาด้วย ครับงวดประจำวันที่ครับสิบหก ทับหกทับหกหกอ่าสูตรนี้เดินยาวๆนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดรวดงวดที่ถึงงวดที่หกจะมาไหมนะเลขเก้า เลขสามเลขห้านะครับก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะเอามาต่อกันกับสูตรที่สองในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าก็คือสูตรนี้เลยนะสมาชิกนะถึงจะหลุดนะฮะงวดที่ผ่านมานี่มันออก มันออกสองเจ็ดสองอ่ะ ก็ ถ้าเพิ่มเป็นเป็นสามตัวมันก็จะมาอยู่นะฮะศูนย์หนึ่งสองอ่าแต่ไม่เพิ่มนะสมาชิกนะผิดก็ผิดไปนะครับ ก็ว่ากันนะผิดนะอ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนอ้าวไปดูกันฮะสมาชิก อันนี้สูตรเก่าอันนี้สูตรเก่า ของงวดที่ผ่านมาอันนี้ สูตรของงวดนี้ ครับ อ่ะมาดูสูตรฮะ วิธีทำฮะนำหลัก ร้อย นะนำหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับมาบวก นะครับหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสี่คงที่ นะครับอาบวกกันดูนะสมาชิกนะ หกบวกหนึ่ง ครับเอ๊ะมันชัดไหมสมาชิกสมาชิกชัดไหมฮะ มันชัดหรือมันไม่ชัด นะก็ อ่ะ หกบวกหนึ่งนะครับลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะฮะเจ็ดบวกสี่คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะครับ อ้าวงวดนี้นะ หนึ่งหนึ่งบวกเพิ่มไป หนึ่งก็จะได้เลขสองอ้าวงวดนี้ได้หนึ่งกับสองนะสมาชิกนะอันนี้บวกเพิ่มไปหนึ่ง อันได้หนึ่งกับสองฮะอันสมาชิกแคปสูตรไว้นะฮะสูตรนี้ได้หนึ่งกับสองหนึ่งกับสองจะมาสักตัวไหม ก็ฝากพิจารณาด้วยสูตรเก่าฮะงวดที่ผ่านมาหลุดนะฮะสูตรนี้แต่สูตรมันชอบนะฮะ หลังจากหลุดแล้วนะฮะมันจะมาอีกเปล่าถ้าถ้าหลุดอีกงวดก็ทิ้งนะฮะสมาชิกนะ งวดนี้ได้หนึ่งกับสอง ก็ฝากพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับ ยังชอบอยู่พูดง่ายๆสำหรับสูตรนี้สิบหกทับหก ทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันระหว่างหนึ่งกับสองจะมาสักตัวไหม ครับ <coughs> อ่ะถ้าสองสูตรนี้เนี่ยมันไม่ชนกันนะอันนี้จะเป็นหลักร้อยกับหลัก หลักหน่วยถ้าเป็นตามนี้อันนี้ก็คงจะเป็นหลักสิบนะก็จับมาหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หนึ่งห้าแล้วก็สองเก้าสองสามสองห้าอ่ะก็เทียบให้ดูนะสูตรเก่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ ครับพรุ่งนี้ก็จะยังเป็นสูตรเก่าอยู่นะฮะจะเป็นสูตรไหนก็ฝาก สมาชิกนะครับติดตามด้วย นะฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้นะฮะสูตรเก่ายังเป็นสูตรเก่าอยู่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ